สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone และรอยยิ้มของตานะคะใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนราศีกันย์ด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าคนราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างนะคะ หวังว่าคนราศีกันย์จะสบายดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เรื่องร้ายๆเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปในทุกๆวันให้ลุกขึ้นสู้กับพลังงานด้านลบนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอเลย เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานด้วยรูนก่อนนะคะ อีซากับบุญโยนะคะทุกคน ตารู้สึกว่าพลังงานของคนราศีกันย์นะคะ ค่อนข้างที่จะก่อนหน้านี้อาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีมากนัก แต่ดึงตัวเองออกมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้รู้สึกมีความสุขมากๆ รู้สึกว่าตัวเองราบรื่นคิดอะไรก็ ค่อนข้างที่จะเป็นในเรื่องของความสุขเป็นหลัก เอาตัวเองเป็นหลักนะคะ คนราศีกันย์ ในช่วงนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ พลังงาน จากร้ายกลายเป็นดีไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับคนราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนคะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ การลงมือทำ อัศวินถือถ้วย The Chariot ตาขอเปิดทีละห้าใบนะคะ ห้าเหรียญ The High Priestess ค่ะ ตารู้สึกว่าคนราศีกันย์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน คุณจะต้องมีการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสายงานของคุณ หรือว่าการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง จะได้ข่าว จากคนที่อยู่ไกลกัน อาจจะเป็นคนต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะมาขอหยิบยืมเงินก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือว่า อาจจะต้องใช้การตัดสินใจนะคะ ใช้สติ ใช้การไตร่ตรองว่าการที่คนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณสามารถที่จะช่วยในเรื่องไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของเจ็ดเหรียญนะคะ ตารู้สึกว่าคุณอาจ มีการทำบางสิ่งบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สำหรับคนราศีกันย์ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้านะคะ แต่ก็จะต้องทำเพราะว่าต้องมีในเรื่องของภาระหนี้สิน ในเรื่องของสิ่งที่จะต้องไปผ่อนชำระนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับบางคนก่อนหน้านี้อาจจะมีความขาดแคลนในเรื่องของการเงินมาบ้าง เช่นใช้เงินเดือนชนเดือนนะคะ หรือว่าการไปขอความช่วยเหลือเรื่องเงินกับคนอื่น ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ต่อไปนี้สิ่งที่ตากำลังมองเห็น คุณจะมีการใช้จิตของคุณในการดึงดูดการเงินที่มีความมั่นคงมากขึ้น คุณจะมีความนิ่งในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อน แล้วก็ไม่ค่อยฟังคนอื่น มีพลังแห่งการต่อต้านเยอะนะคะ ไม่ค่อยโอนอ่อนผ่อนปรนเสียเท่าไหร่ ต่อไปนี้ในเดือนพฤศจิกายน คุณจะได้รับข่าวบางสิ่งบางอย่าง อย่างที่ตาบอกนะคะ จะเป็นข่าวดีให้คุณได้เริ่มต้นในการใช้ชีวิตแบบใหม่ และคุณก็จะได้มีความมั่นคงจากการที่คุณได้ลงมือทำนะคะ แล้วตารู้สึกว่าเรื่องต่างๆมันกำลังจะดีขึ้นแล้ว สิ่งต่างๆจะทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้น แล้วก็คุณจะกลายเป็นคนที่ตระหนักรู้ ตื่นรู้ได้มากขึ้นจริงๆ ไพ่ The High Priestess เป็นคนที่มีสัญชาตญาณในการเรียนรู้ เวลาเรียนรู้อะไรก็จะก้าวกระโดดนะคะ และจะไม่รู้สึกว่าจะยอมแพ้อีกต่อไป คุณจะเฝ้าถามคำถามนี้กับตัวเองเสมอว่า คุณปรารถนาที่จะได้สิ่งไหนๆมาก็แล้วแต่เพื่อใครเพื่ออะไร สร้างแรงสั่นสะเทือนเพื่อได้รับสิ่งนั้นมาให้เร็วที่สุด ยิ่งคุณปล่อยวาง ยิ่งคุณมีการนั่งสมาธิ ยิ่งการที่คุณรู้สึกมีความคิดบวกกับตัวเองได้มากเท่าไหร่นะคะ คุณจะสามารถควบคุมความคิดของคุณให้ดึงดูดอะไรก็ได้ คุณจะเป็นคนที่ผ่อนปลนได้มากขึ้น คุณจะลงมือทำที่ก้าวแรก จะหลุดจากกรอบเดิมๆ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่า ถ้าหลุดจากกรอบตั้งแง่ ถ้าหลุดจากกรอบการที่คุณเป็นคนต่อต้าน คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ชีวิตของคุณจะดีกว่าเมื่อวานเสมอ เพราะคุณทำงานมาอย่างหนัก ใครบอกว่าไม่ดี ฉันพร้อมที่จะสู้ ฉันพร้อมที่จะควบม้าด้วยจิตที่แข็งแกร่งของฉัน คือควบคุมตัวเองในจุดที่สูงที่สุด แล้วก็ไปในจุดที่สูงที่สุดเช่นกัน เพราะผลของการกระทำของคุณน่ะ คุ้มค่าเสมอที่คุณจะได้รับ รอคอยได้ เย็นได้มากขึ้น อยู่ตรงกลางระหว่างขาวและดำ เดินทางสายกลางได้มากขึ้น บางคนเปิดตาที่สามแล้ว มีญาณอย่างรู้ด้วยนะคะ รู้แล้วว่าอดีตตัวเองเป็นใคร และรู้แล้วว่าตัวเองจะลงมาทำอะไรบนโลกใบนี้ได้ด้วย ซึ่ง อืม เป็นคนที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว คนราศีกันย์ ชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าอยู่กับคนอื่น และ มีความหวงแหนความเป็นตัวเองนะคะ จะไม่ให้ใครมาฉกฉวยผลประโยชน์จากคุณ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่ให้อย่างเดียวไม่เคยเรียนรู้ที่จะได้รับ ต่อไปนี้จะเรียนรู้ที่จะได้รับมากขึ้น ให้ด้วยได้รับด้วย สร้าง balance ให้ตัวเอง คุณจะเป็นคนที่ฝึกบริหารจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพ จะเป็นคนที่ไม่ได้พูดว่าฉันไม่มีเวลาทำอย่างนู้น ฉันไม่มีเวลาทำอย่างนั้น คุณจะเป็นคนที่แบ่งแยกระหว่างความสำเร็จและความล้มเหลวได้ โดยการมีเวลาทำสิ่งที่ชอบ ทำสิ่งที่ใช่ แล้วคุณก็จะได้สิ่งที่คุณปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ แล้วมีเรื่องไหนอีกคะ คนราศีกันย์ โอ้ ราชาถือถ้วย จากอัศวินถือถ้วยเป็นราชาถือถ้วยนะคะ ราชินีถือเหรียญ ตารู้สึกว่าเหมือนไพ่มันหนาๆ ราชินีถือเหรียญค่ะทุกคน ความมั่นคงทางด้านการเงิน การเปลี่ยนจาก คนที่มีความสุขแค่เริ่มต้น กลายเป็นเป็นคนที่มีความสุขแบบยิ่งใหญ่ เป็นคิงนะคะ เป็นคิง เป็นควีน เจอเดวิล หนึ่งดาบ สู้ด้วยตัวเองมาตลอดจริงๆ คนราศีกันย์ที่มาดูคลิปนี้นะคะ ราชินีถือเหรียญน่ะ ไพ่ก็อยากจะบอกคุณว่า โอ๊ะ ไม่ใช่สิ ใบนี้คือ อัศวินถือเหรียญ เจ้าหญิงถือเหรียญ กับราชินีถือเหรียญนะคะ ก็คือว่าไพ่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันมากๆเลย คุณมีการต่อสู้เรื่องการเงินนะคะ หรือเรื่องไหนก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าสู้มาด้วยตัวเองตลอด พึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้นะคะ จริงๆ สู้ด้วยตัวเองแล้วก็ชนะเสมอด้วย ถึงมันจะนาน ถึงมันจะแบบรู้สึกว่าไม่ไหวในบางครั้ง แต่ในที่สุดคุณจะชนะ และราชาถือถ้วย เจ้าหญิงถือเหรียญ และราชินีถือเหรียญ ก็อยากจะเน้นย้ำว่าความสุขของคุณนะคะ มันจะกลายเป็นความสุขที่ก้อนใหญ่มากขึ้น พอมันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น คุณก็จะนำความสุขของคุณนะคะ ไม่ได้แค่มอบให้แก่คนในครอบครัวหรือว่าคนที่ใกล้ชิดแล้ว คุณจะมอบให้กับคนอื่นๆบนโลกใบนี้ได้ด้วยเวลาคุณไปพบเจอใคร อยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่น อยากจะมอบเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็จะได้เรียนรู้ในสัญชาตญาณของตัวเองจริงๆ มีความใจเย็นก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะให้ตาขออนุญาตปิดไพ่ อาจจะให้ไพ่เดวิลวันนี้ค่ะ กักขังคุณไว้ในระยะเวลาของช่วงชีวิตหนึ่งนะคะ แต่ต่อไปนี้สิ่งที่ตามองเห็น คุณจะ เป็นคนที่ไม่ยอมให้ความคิดด้านลบมากักขังตัวคุณไว้ จะพร้อมบวกกับพลังงานด้านลบ จะต่อสู้ให้สิ่งนี้มันอยู่ข้างหลังคุณ และคุณก็จะนำหน้าหนึ่งก้าวเสมอ และสิ่งที่มันพ่วงมาจากสิ่งที่คุณตัดพลังงานด้านลบไปแล้วอะค่ะ มันคือเหรียญ ความมั่นคงทั้งในด้านจิตใจ จะดึงดูดความมั่นคงทางด้านการเงินมาได้ด้วย และ จะมีความสุข ยิ่งมีความสุข ยิ่งทำให้ตัวเองได้รักได้ชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ยิ่งมีความสุขมากเท่าไหร่ เงินหรือสิ่งที่เป็นพลังงานสูงๆ ก็จะวิ่งเข้าหาคุณด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น ถ้าสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยขอบคุณอะไรเลยในชีวิต จงเรียนรู้ที่จะขอบคุณ ไม่ว่าคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ แต่ในโลกของจิตวิญญาณ มันไม่มีคำว่าเล็กน้อยนะคะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณลมหายใจของเรา ที่เราได้ตื่นมาใช้ชีวิตในทุกๆวัน ขอบคุณที่เราได้ไปทำงานที่นี่ ขอบคุณบริษัทนี้ที่ได้จ่ายเงินให้กับเราในแต่ละเดือน มาชำระหนี้สิน มาชำระให้กัลยาณมิตรของเรา ที่เขารู้แล้วว่าเราสามารถผ่อนได้ พวกบัตรเครดิตหรือว่า เรามีการไปกู้หนี้บ้าน หรือว่ากู้ในเรื่องของการซื้อรถ เขาเห็นว่าคุณมีศักยภาพในการที่คุณผ่อนได้ ผ่อนไหว เขาถึงให้คุณได้เงินก้อนมาเพื่อชำระหนี้สินในแต่ละเดือนนั่นเองนะคะ ดีมากๆเลย การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณมีการเงินที่ไม่ดีนะคะ ต่อไปนี้คุณจะมีการเงินที่มีความมั่นคงจริงๆ แล้วมีเรื่องไหนอีกคะ ขอสองใบค่ะ เจ็ดดาบ หนึ่งถ้วย ขออีกใบหนึ่งค่ะ สเตนค่ะ ตารู้สึกว่าคุณมีการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าเปิดเผยไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ เพราะว่าคนทั่วไปก็ไม่ค่อยเข้าใจสายนี้เสียเท่าไหร่ อาจจะรู้สึกว่าแปลกประหลาด อาจจะรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนคนอื่น แต่ไม่เป็นไรค่ะ ในบางเรื่องเราก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกใคร ก็ทำไปเรื่อยๆ ยิ่งคุณประสบความสำเร็จ มีการไปลงในหน้าฟีดว่าทำสิ่งนั้นได้ ทำสิ่งนี้ได้นะคะ คนก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ส่วนใหญ่ถ้าคนที่อยากจะเรียนรู้ก็จะทักมาหาคุณ แต่ถ้าส่วนใหญ่คนทั่วไปก็จะบอกว่า คุณก็แค่โชคช่วย แต่เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณจะต้องมีการฝึก ปรือกับตัวเอง มีการทำสิ่งนี้เพื่อที่คุณจะได้รับโอกาสนี้ โอกาสที่คุณมองเห็นว่ามันคือโอกาส ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรา เราสามารถทำให้สิ่งเหล่านั้นมีความสุขมากขึ้นได้ในชีวิต คุณสามารถหารายได้จากสิ่งนี้ได้ ในความเป็นคุณเอง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้นะคะ คุณก็แค่พอมีพอกิน สิ่งเหล่านี้เวลาคุณคิดว่าคุณพอมีพอกิน จักรวาลก็อยากจะบอกว่าเอาไปอีกลูก เอาไปเยอะๆ เอาไปทำเพื่อคนอื่น เพราะคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆ ในเดือนพฤศจิกายน ไม่ว่าจะเจอเรื่องไหน จะมีโอกาสที่ดี จะมีสิ่งที่คุณจะต้องผ่านไปให้ได้ อาจจะเป็นความท้าทายในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งเราจะต้องเจอไปตลอดชีวิตนะคะทุกคน และอาจจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะบอกความลับของคุณนะคะ หรือไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับคนพวกนี้นัก คุณก็จะออกมา อยู่กับตัวเองมาเรียนรู้นะคะ ในเรื่องต่างๆที่คุณชอบ แล้วคุณก็จะมีการลงมือทำ เป็นการโรยเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวในอนาคตนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ทาโร่ออกมาประมาณนี้นะคะ การเงินที่มั่นคงต่อไปนี้จริงๆ การสู้ต้องสู้ถึงจะชนะนะคะ คนราศีกัน เอาละค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคนราศีกันเพิ่มเติมว่าอะไรคะ ด้วยไพ่สุขีนะคะ ชนะมารเห็นไหมคะ ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ คนราศีกัน นางฟ้า สังคมต้องการ คุณคือคนที่ชอบปิดทองหลังพระแน่ๆ ทำเพื่อผู้อื่นแต่ไม่ชอบพูด ไม่พูดมากเจ็บคอ ไม่อยากพูดมากแค่ทำก็พอ ไม่อยากเอาหน้า อยู่เบื้องหลังก็พอแล้ว ฉันมีความสุขจากใจ นี่คือคุณนะคะ แล้วนางฟ้าก็อยากจะบอกว่าอยู่เคียงข้างคุณเสมอเลย อยู่เบื้องหลังของคุณนะคะ ไม่ว่าใครที่จะพยายามทำอะไรคุณ ใส่ร้ายคุณ ป้ายสีคุณ นะคะ ปั่นป่วนในตัวคุณมากเท่าไหร่ แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีจักรวาลที่อยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็พยายามที่จะปัดเป่า สิ่งเหล่านั้นให้ออกไกลจากตัวคุณมากขึ้นนะคะ เพราะคุณคือคนที่สังคมต้องการ ทำเพื่อผู้อื่นตลอด ไม่เคยอยู่ ไม่เคยมองถึงความรู้สึกตัวเองด้วยในบางครั้งว่าจะไม่ไหวแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เป็นสายเปย์ แต่อยากจะบอกว่า เอาเท่าที่เราไหว เอาเท่าที่เราได้ เราให้ความรู้ได้นะคะทุกคน เราให้เสียงหัวเราะ ให้คำปลอบใจได้นะ แล้วก็ดีทำอยู่ แล้วก็ทำต่อไปนะคะ คนราศีกันดีมากๆเลย เอาละค่ะ ขอพลังจากจักรวาลหน่อยนะคะ จักรวาลอยากจะบอกคนราศีกันเพิ่มเติมว่าอะไรคะ ขอสองใบค่ะ หายใจ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกคุณว่าให้คุณอดทนรอคอย แล้วก็วางใจให้จักรวาลเป็นคนจัดสรรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะคะ หายใจให้ลึกๆ ผ่อนปลน ปล่อยวาง แล้วสิ่งนั้นจะมาหาคุณได้อย่างแน่นอน พอยเสร็จนะคะ จะทรงตัวได้แล้ว ชีวิตก่อนหน้านี้โซซัดโซเซมาอย่างไรไม่รู้ ต่อไปนี้ล่ะค่ะ ความมั่นคงอย่างที่ตาบอก จะเข้ามาในตัวคุณมากขึ้น เตรียมพร้อมเริ่มต้นใหม่ ฤกษ์งามยามดีเป็นของคุณแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ดีมากๆ ขออนุญาตกด จะกดตั้งแต่ราชินีถือเหรียญแล้วน้องตาก็ลืมนะคะ ก็จงมารับความทรงตัวอยู่ในชีวิตของคุณไปเลยค่ะ แล้วนางฟ้าประจำตัว อยากจะบอกคุณเพิ่มเติมว่าอะไรคะ จะขึ้นไพ่ระยะเวลามาหรือเปล่า มาดูกันนะคะ อย่าหยุดที่จะเป็นคนดีค่ะ คนราศีกันย์ Take action การลงมือทำ Take action เท่ากับรวย Take action เท่ากับมั่งคั่งนะคะทุกคน เอาละค่ะ ก็สำหรับคนที่ทำดีมาอยู่แล้วนะคะ ตามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่ดีอยู่แล้ว เป็นคนที่ต่อไปนี้แหละ ความหัวร้อนพร้อมบวกจะกลายเป็นคนที่ปล่อยวาง หายใจลึกๆ หายใจออก แล้วก็จะนิ่งสงบกับตัวเองได้มากขึ้น จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ รอคอยสิ่งนี้มานานเท่าไหร่ ไม่เป็นไร จงปล่อยวาง แล้วสิ่งนี้จะวิ่งเข้ามาหาคุณเร็วขึ้น นั่งสมาธิให้ดึงดูดได้ไวมากขึ้น และ take action ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องรอคอยเงินก้อนก่อน บางสิ่งบางอย่างเราทำเพื่อผู้อื่นได้ ให้ทำต่อไปนะคะ การทำทาน การบริจาคทาน การสร้างเสียงหัวเราะ การทำให้พ่อค้าแม่ค้า คนที่คุณเดินผ่าน คนที่คุณมีการซื้อของด้วยมีรอยยิ้ม ให้เขารู้สึกสนุกสนานได้หัวเราะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคนราศีกันย์จงมารับสิ่งนี้ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ